รู้สึกว่าการที่ทำให้อินฟลูเอนเซอร์ได้มารวมตัวกันได้มารู้จักกัน มันอาจจะทำให้เกิดการทำงานร่วมกัน เป็นโลกที่ยิ่งช่วยแล้วก็win-win กับทุกๆฝ่ายครับ
ถามยูทูบเบอร์หลายคนก่อนทำว่ามี trick แนะนำไหม ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดคำเดียวกันครับว่าให้ทำสิ่งที่เราชอบ ถ้าไม่ชอบแล้วทำเพื่อหวังรายได้ อย่าทำ ทำได้ไม่นานพี่เลิกแน่นอน เพราะว่ามันนานกว่าจะมีรายได้ คนทำคอนเทนต์จะเยอะกว่าคนดูแล้วครับ มียูทูบเบอร์หลายคนที่ยอดหลักล้านนะ เขาเครียดเขาท้อเพราะว่าเขาเอาชีวิตคุณค่าตัวเองไปฝากกับยอดวิวอย่างเดียว ไม่อยากเอาคุณค่าของชีวิตเราไปฝากอยู่กับตัวเลขยอดวิว
พระเอกนักอนุรักษ์ อเล็กซ์ เรนเดล แท็กทีม อุ๋ย นที เอกวิจิตร หรือที่รู้จักกันในนาม อุ๋ย บุดาเบลส ที่ผันตัวมาทำคอนเทนต์คุณภาพ ซึ่งทั้งสองหนุ่มมีชื่อเข้าชิงรางวัล The Mall Lifestore Presents Thailand Influencer Award สองพันยี่สิบสี่ by tellscore งานประกาศรางวัลสุดยอด อินฟลูเอนเซอร์ และสุดยอด อินฟลูเอนเซอร์แคมเปญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ในธีม The Future is Yours โดยจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ณ เอ็ม ซี ซี Hall ศูนย์การค้า The Mall Lifestore บางกะปิ งานนี้สองหนุ่ม อเล็กซ์ และอุ๋ย ไม่พลาดแท็กทีมกันมาร่วมงานแถลงข่าว พร้อมร่วมแชร์เรื่องราวการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ และการสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพ ซึ่งอเล็กซ์มีทั้งหมด สาม รายการ คือกอดป่ากอดทะเล Daddy Chef และ Talk to Talk ส่วนอุ๋ยมีรายการคุยกับอุ๋ย โดยทั้งสองหนุ่มมาร่วมลุ้นคว้ารางวัลสุดยอดอินฟลูแห่งปีในงานดังกล่าวอีกด้วย
ก็เป็นเกียรติมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบชอบงานนี้เป็นพิเศษด้วยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าการที่ทำให้อินฟลูเอนเซอร์ได้มาได้มารวมตัวกัน ได้มารู้จักกัน ได้มา network ได้มาแบบ แบบมันอาจจะทำให้เกิดการทำงานร่วมกัน แล้วก็คิดว่ามันมันเป็นโลกที่ ไม่ได้ไม่ได้แข่งขันกันมาก มันเป็นโลกที่ยิ่งช่วยแล้วก็ก็จะเป็นแบบ win-win กับทุกๆฝ่ายครับก็รู้สึก happy ที่ได้มาอยู่ในแวดวงนี้ครับส่วนรางวัลได้ไม่ได้ก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าแค่ได้มาอยู่แล้วก็มีคนเห็นว่าคอนเทนต์เราสมควรที่จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ก็ก็ดีใจมากครับ ก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ คือเอาจริงๆคำว่า Content Creator ก็ยังเป็นเป็นเป็นสิ่งใหม่เนาะถ้าเป็นรุ่นผมจะเรียกจะเรียกเป็นเป็น Producer เป็น Creative เป็น เป็นแบบ Director จะใช้คำโบราณนิดนึงมั้งไม่รู้ แต่ก็ก็รวมกันแล้วคือมันอาจจะด้วยความที่ตอนเนี้ยคนถ่ายคนสคริปต์คนอะไรมันคือ create ได้ในหนึ่งคนเลยก็ก็เลยแบบเอ่อถ้าถามว่าตอนเนี้ยก็มาทำตรงเนี้ยแทบจะเต็มตัวแล้วครับผม
ต้องทำแบบบังคับให้ทำเพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีประโยชน์แล้วเราก็คนคุยกันเยอะแยะเปิดไปช่องไหนก็มีแต่คนคุยกันแบบ ทำไปมันก็ไปซ้ำกับคนอื่นนะอย่าทำเลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเราคุยกับคนอื่นคุยมันก็ไม่เหมือนกันหรอกอะไรเงี้ย ก็ลองดูก็ได้ก็ครับก็เลยมาเป็นเนี่ยครับ
แสดงว่าต้องให้เครดิตภรรยา
ใช่ครับ
จริงๆพี่อุ๋ยชอบไหมคะพี่มันแตกต่างกับการเป็นนักร้อง
โอ้โห ถ้าไม่ชอบทำไม่ได้หรอกครับ เพราะมันนอกจากไม่ได้เงินแล้วยังมีแต่เสียเงินนะครับ แรกๆอยู่เป็นปีอะครับ ก็ถามยูทูบเบอร์หลายคนก่อนทำว่ามี trick แนะนำไหม ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดคำเดียวกันครับว่าให้ทำสิ่งที่เราชอบ ถ้าไม่ชอบแล้วทำเพื่อหวังรายได้อย่าทำ เพราะว่าพี่จะเลิกทำได้ไม่นานพี่จะเลิกแน่นอน เพราะว่ามันนานกว่าจะมีรายได้นานมากจนบางคนเลิกไปก่อน แต่ถ้าพี่ชอบต่อให้ไม่ได้เงินหรือเสียเงินพี่ก็อาจจะยังทำมันอยู่ แล้วมาลองกับตัวเอง เออ จริงว่ะ
เข้าชิงด้วยในวันนี้แสดงว่าคนดูก็ชอบคอนเทนต์ของพี่
อันนั้นผมพูดตรงๆนะ ผมตอบไม่ได้เลยครับ ก็ถ้าเกิดเขาบอกมาแบบนั้น มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นครับ อย่างที่บอกรายการดีๆ มีคนคุยกันให้สาระให้ความรู้ มันมีเยอะมากเลยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเขามายืนตรงนี้ได้ไง
ผู้หันมาผันตัวมาเป็น creator กันเยอะพี่
ครับ
ในฐานะที่มีประสบการณ์มาก่อนอยากจะให้คำแนะนำยังไงบ้างคะพี่
ก็ผมเห็นนะเขามีบทความว่าทุกวันนี้ประเทศเรา หรือในโลกนี้ก็เหอะ คนทำคอนเทนต์จะเยอะกว่าคนดูแล้วครับ จนแบบว่าหลายคนที่ทำคอนเทนต์ก็เลิกทำไปนะ ยูทูบเบอร์ที่แบบยอด follower เป็นล้าน บางคนก็เลิกไปเลยก็มี แต่ผมเชื่อว่ามันก็อาจจะหลายสาเหตุนะบางคนที่เคยเจอมาเขาบอกว่าคนเหนื่อยที่จะต้องคิดว่าต่อไปมันจะเป็นอะไรเอาใจไปฝากอยู่กับยอดวิว มียูทูบเบอร์หลายคนที่ยอดหลักล้านนะ มาปรึกษาปัญหาชีวิตกับผมว่าเขาเครียดเขาท้อเพราะว่าเขาเอาชีวิตคุณค่าตัวเองไปฝากกับยอดวิวอย่างเดียว ซึ่งมันก็เข้าใจอ่ะมันเป็นงาน แต่ผมรู้สึกว่าคุณค่าคนเรามันไม่ได้วัดด้วยตัวเลขยอดวิวได้อย่างเดียว เพราะมันขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมด้วยขึ้นอยู่กับหลายอย่าง เพราะฉะนั้นแบบถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์อ่ะมันแก้ปัญหาชีวิตคนได้หรือว่าอย่างน้อยชีวิตเราเองทำไปเหอะทำต่อไปแบบคือแรกๆก็เหมือนทุกคนนะทำก็ดูยอดวิวดูอะไรอย่างเงี้ยหลังๆพูดตรงๆแทบไม่เคยดูเลยครับ พูดจากใจเลยแทบไม่เคยดูเลย ก็คือทำไปแล้วก็ปล่อยมันไป <laughs> ทำไปปล่อยมันไป
ทำเพราะอยากทำ
ใช่ครับคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มันจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้ไปหาเงินหาทองจากทางอื่นบ้างก็ได้ ก็ไปทำงานอย่างอื่นที่เคยทำคอนเสิร์ตก็ยังเล่นไปบรรยายตามบริษัทอะไรเงี้ยก็ทำไปครับ อาชีพรับจ้างทั่วไป จะบอกว่าไม่หวังเลยคงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าหวังน้อยมากครับพูดตรงๆ คือมันมีช่วงที่โอ้โหบางคลิปคนดูหลายแสน บางคลิปคนดูแบบฮะ <laughs> ไลน์คุยกันเองดีกว่าไหมแบบดูส่วนตัวจัง น้อยมากคือมันคาดเดาไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นแบบไม่อยากเอาคุณค่าของชีวิตเราไปฝากอยู่กับตัวเลขยอดวิว มันมันวัดกันตรงนั้นอย่างเดียวไม่ได้อะ